สวัสดีครับพบกับ Zoomlion Thailand นะครับ วันนี้พามาชมรถเครนรุ่น ZTC หกศูนย์ศูนย์ อาร์ จะครอบจักรวาลยังไงไปชมกันครับ
Video review. Zoomlion.
สำหรับเจ้า ZTC หกศูนย์ศูนย์ อาร์ คันนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับผู้ประกอบการหลายท่านเลยนะครับ เพราะว่าสามารถทำงานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กไปจนถึงงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ สำหรับเจ้า ZTC หกศูนย์ศูนย์ อาร์ คันนี้นะครับ เป็นรถที่มาจากรถบรรทุก สิบสอง ล้อนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง ตันนะครับ น้ำหนักยกสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ ตันนะครับ ยกได้เต็มพิกัดนะครับ แล้วก็ความยาวบูมอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะครับ มีจำนวนบูมอยู่ที่ สี่ ท่อนนะครับ ไม่รวมจิ๊บครับ ขุมกำลังมาจากเครื่องยนต์เว่ยฉายนะครับ ให้แรงม้าที่ สามร้อยหกสิบสามจุดสี่ แรงม้านะครับ สำหรับเครื่องยนต์เว่ยฉายก็เป็นเครื่องยนต์แบรนด์อันดับหนึ่งจากประเทศจีนนะครับ มีจำหน่ายทั่วโลกนะครับ แล้วก็ทนทานดูแลรักษาง่ายครับ อะไหล่หาง่ายแน่นอน สำหรับรถเครนและเครื่องจักรของ Zoomlion นะครับ ผลิตโดยโรงงานของ Zoomlion ซึ่งเป็นนิคมอุตสาหกรรม Smart City ของ Zoomlion เองนะครับ แล้วก็ที่ประเทศไทยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรถจริงก็สามารถดูได้ที่ศูนย์บริการที่บางนากมยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ทาง Zoomlion มีทีมงานเซลล์และทีมงาน service ดูแลลูกค้าทั่วประเทศนะครับ จะยังไงก็แล้วแต่นะครับ เรื่องเครนต้อง Zoomlion เท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ